Peacemaker รับผิดเป็นคนเดียวโดนจับเข้าคุก ตอนนั้นเนี่ยคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการรวบรวมเพื่อนๆเข้ามาช่วย Peacemaker อีกครั้งก็คือ Adebayo Adebayo ไปหา Vigilante ก่อน เพราะว่าไอ้ Vigilante เนี่ยมันมีตังอยู่ข้างในใช่ป่ะ อ่าแล้วนี่แหละไอ้ Adebayo เนี่ยมันก็เลยแบบบอกว่าแบบเฮ้ยมึง จริงๆอ่ะมึงมีเงินเยอะนะมึงเอาเงินสักนิดนึงอะ ไปช่วย Peacemaker ออกมาประกันตัวอะไรก็ได้แม่งแบบใช้เงินแก้ปัญหาช่วยเพื่อนได้แบบเฮียแบบสบายจัดๆ Vigilante แบบไม่ยอมไม่เอาไม่ใช้เงินไม่นู่นไม่นี่เจมส์กันเขาจะชอบทำซีนแบบเนี้ยเหมือนเป็นดราม่าบวก comedy มันจะมีความตลกอยู่ในนั้นด้วย character และมุมมองของตัวละครต่างๆที่พูดคุยกันนะไอตัว Vigilante มันมุมมองมันเพี้ยนๆอยู่แล้วมันเลยส่งผลให้ซีนเนี้ยมันดูมีกลิ่นของดราม่าเปื้อนๆอยู่นิดหน่อยแต่จริงๆมันเป็นซีนมิตรภาพเออมันเป็นซีนที่ตัว Adebayo เนี่ยมันมาพูดคุยแล้วแบบเฮ้ยเฮียมึงทำเพื่อเพื่อนไม่ได้เหรอโอเคเงินนี่มันบาปก็จริงเว้ยแต่มึงยอมบาปนิดๆหน่อยๆเพื่อเพื่อนไม่ได้เหรอไอ้ Vigilante เนี่ยมันก็เออยอมเอาเงินนี่ไปช่วยตัว Peacemaker ออกมา